จำได้บ่ มือที่เฮาผูกคอต่อแขนขันหมากบ่มีเกิบแขกกับแปนมีแต่ใจเขินๆนั่งข้างกัน จนมือนี้ก็อยากสิมีให้มันดีคือเขา เฮ็ดไปเท่าใด สู้ไปเท่าใด ยังวกวนอยู่หม่องเก่าบ่ไปจากเถือแห่งหา แห่งเมื่อยก็แห่งมีแต่ปัญหาคือใจเมื่อยล้า จักสิบอกนางจังได้ ทนเด้อนางสู้เด้อนางเส้นทางยังสิไกลส่ำใด ขอให้เชื่อใจ ขอให้มั่นใจว่าเฮายังฮักกัน ทนเด้อนางสู้เด้อนางเส้นทางยังสิไกลเกินฝัน ขอให้เรามีกันดูแลกันผูกพันจนตายโอฮะโอ ใจของอายสิวุ่นวายส่ำใดบ่สน ในมือมีผู้ลังคน ย่างเคียงข้างจับมือกันไป คือใจที่ท้อก็มีแต่เจ้าหันละยืนข้างกายในมือเฮาลมมาซองสุดท้ายแต่หัวใจเฮายังอยู่นำกัน ก็ขอบใจเจ้าอีหลี ผ่านมาหลายปียังอยู่จังสันความหักมันก็คือกัน แต่มันเบิ่งผูกพันกว่าภัย ทนเด้อนางสู้เด้อนางเส้นทางยังสิไกลส่ำ ใด ขอให้เชื่อใจ ขอให้มั่นใจว่าเฮายังฮักกัน ทนเด้อนางสู่เด้อนางเส้นทางยังสิไกลเกินฝัน ขอให้เรามีกันดูแลกันผูกพันจนตาย ทนเด้อนางสู่เด้อนางเส้นทางยังสิไกลส่ำใด ขอให้เชื่อใจ ขอให้มั่นใจว่าเฮายังฮักกัน ทนเด้อนางสู่เด้อนางเส้นทางยังสิไกลเกินฝัน ขอให้เรามีกันดูแลกันผูกพันจนตาย ขอให้เรามีกันดูแลกัน ผูกพันจนตาย
สวัสดีครับทนเด้อนางนะครับ ต้น อุดมซาวด์นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็ เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับคอร์ด C นะครับผมเป็นคีย์ตามต้นฉบับเลยครับไม่ต้องตั้งสาย drop สายนะครับเป็นเสียง คีย์มาตรฐานนะครับผม C A minor E minor คอร์ด F คอร์ด G นะครับคอร์ด F จะแบบไม่ต้องทาบนะครับ ก็หลักๆเพลงนี้ก็จะเน้นจังหวะการตีคอร์ดแค่2จังหวะง่ายๆเช่นเดิมนะครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับผมฝึกตีคอร์ดแบบนี้ก่อนนะฮะลง ลง ลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บนะครับผม ถ้าฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้นะครับลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับผม แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับผมลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับผม ถ้าฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้ไปเลยนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม จะประมาณนี้นะครับหลักๆใช้แค่2จังหวะง่ายๆนะครับสำหรับผมวุธ กีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ